ออกจากตู้เย็นแล้วเนื้อก็จะแน่นขึ้นค่ะ แล้วก็แกะได้ง่ายขึ้นด้วย นี่ค่ะ เนื้อข้างในก็ค่อนข้างชุ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลจากช่อง Apple Cider ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ mini basque burnt cheesecake นะคะ หรือชีสเค้กหน้าไหม้ วันนี้พี่เปิ้ลจะทำเป็นสูตรคีโตนะคะ เพื่อนๆที่ชอบทานขนมแต่กลัวอ้วนก็มาลองสูตรนี้ดูนะคะ เราไปชมส่วนผสมและก็วิธีทำกันเลยค่ะ ก็จะเป็นครีมชีสนะคะ แล้วก็ erythritol นะคะ สารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลค่ะ ไข่ไก่สามฟองนะคะ วิปครีมหรือครีมข้นใช้แบบ low fat สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำมะนาว กลิ่นวานิลา สุดท้ายก็จะเป็นแป้งอัลมอนด์นะคะ รายละเอียดส่วนผสมให้ไว้ใต้คลิปค่ะ นำครีมชีสมาใส่ชามผสมนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้พายบี้ให้เขาแตกตัวค่ะ ครีมชีสนี่นะคะ ควรจะวางไว้ในอุณหภูมิห้องก่อน สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ให้เขาคลายความเย็น จากนั้นก็ผสม erythritol ลงไปค่ะ erythritol เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลทรายนะคะ มีความหวานประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่รับประทานคีโต แล้วก็คนที่เป็นเบาหวานก็ทานได้นะคะ เพราะว่าให้พลังงานแคลอรี่ต่ำมากๆค่ะ ความหวานก็จะไม่มีผลต่อระดับการเพิ่มน้ำตาลในเลือดนะคะ เราก็จะผสมสองส่วนนี้ให้เข้ากันค่ะ ปาดขอบอ่างแล้วก็ผสมให้เนื้อเนียนเข้ากันแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ เราตีไข่ให้เรียบร้อย แล้วก็เติมกลิ่นวานิลาลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ผสมลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆผสมจนกระทั่งไข่นี่เนียนเป็นเนื้อเดียวกันกับครีมชีสเลยนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นต่อไปเราจะใส่ครีมลงไปค่ะ เพื่อนๆถ้ามีครีมข้นก็ใส่ครีมข้นได้นะคะ แต่วันนี้พี่เปิ้ลใส่วิปครีมแบบ low fat นะคะ ใช้ low fat สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะร่อนแป้งอัลมอนด์ลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนตะล่อมผสมนะคะ จนเขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ปาดขอบอ่างไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเห็นว่าแป้งอัลมอนด์นี้เขาก็จะไม่ค่อยละลายตัวดีนัก จะเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ แต่พี่เปิ้ลต้องการให้เนื้อเขาเนียนนะคะ ก็จะนำไปกรอง เราก็จะใช้กระชอนกรองเขาก่อนนะคะ เราก็จะได้เนื้อของโดที่เนียนละเอียด เสร็จแล้วเราก็จะนำไปหยอดใส่ถ้วยค่ะ วันนี้พี่เปิ้ลใช้ฟอร์มและก็ถ้วยมัฟฟินนะคะ ในสูตรนี้เราก็จะได้ สิบสอง ถ้วยค่ะ หยอดประมาณเกือบเต็มนะคะ พี่เปิ้ลจะกระแทก สองสาม ครั้งนะคะ เพื่อให้ฟองอากาศข้างในลอยขึ้นค่ะ จากนั้นนำเข้าเตาอบนะคะ ก่อนที่เราจะนำเข้าเตาอบเนี่ยเราวอร์มเตาไว้สัก สิบ นาทีนะคะ ใช้อุณหภูมิ สองร้อยยี่สิบ องศาค่ะ เราจะอบประมาณ ยี่สิบห้า นาที พออบได้สักระยะหนึ่งเขาก็จะฟูตัวขึ้นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะยุบตัวลงเองค่ะ อบ ยี่สิบห้า นาทีก็จะเหลืองๆออกหน้าไม่ไหม้นิดนึงนะคะ เราก็จะนำออกจากเตาแล้วก็พักไว้ให้เย็น พอเย็นเสร็จเราก็จะนำเข้าตู้เย็นสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ พอแช่เย็นได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ เนื้อเขาก็จะกระชับขึ้นแล้วก็เซ็ตตัวได้ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อข้างในกันนะคะ เนื้อภายนอกเขาจะชุ่มๆนะคะ ก็จะแกะได้ง่ายค่ะ บางคนก็จะชอบทานแบบอุ่นๆ ก็จะทานได้เลยโดยไม่ต้องใส่ตู้เย็นค่ะ แต่ถ้าใส่ตู้เย็นแล้วเนื้อเขาก็จะกระชับขึ้นแล้วก็เซตตัวได้ดีขึ้น เดี๋ยวมาลองชิมดูค่ะ แล้วนำสูตรไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังใจและก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆจากพี่เปิ้ลนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย